สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by หนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาถึงในคลิปของหลักร้อยนะก็แอดมินก็มีข้อมูลสำหรับหลักร้อยนะครับเมื่อประจำวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2515 มาฝากกับท่านสมาชิกนะครับ คัดพิเศษหลักร้อย 1 กันยา 2565 และก็กรอบ ของตัวเลขอันนี้ก็คือ1เดียวเท่านั้นที่จะลงมาใส่ในกรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูนะว่า สูตรสำหรับการหาหลักร้อยนะก็จะมีทั้งหมด3สูตรนะครับมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกเช่นเคยนะซึ่งก็เป็นสูตรเก่าทั้งหมดนะที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปคำนวณในส่วนของหลักร้อยนะครับพร้อมๆกันครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยในสูตรที่1นะซึ่งในงวดที่ผ่านมาเราคำนวณได้ 3 5 7 8 0 2 นะครับ ผลของกองสลากที่ประกาศเลขนะก็คือเลขหลักร้อยนั่นก็คือเลข5ตัวเดิม นะหลัก10คือเลข8หลักหน่วยก็คือเลข3นะครับ ในส่วนนี้ของเราก็มีเลข5ติดอยู่สำหรับหลักร้อยในสูตรแรกนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะ และงวดที่จะถึงคืองวดประจำที่1กันยานั้นนะครับ สูตรนี้เราใช้ในส่วนของหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข2ตัวนี้นะครับคูณ2คงที่หน่วยล่างก็คือเลข2 2คูณ2เท่ากับเลข4มาใส่ไว้ตำแหน่งแรกนะครับบวกด้วย5คงที่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น4บวก5เท่ากับเลข9เดินหน้า2จังหวะนะก็บวก2คงที่ก็เป็น11เอาตัวหน่วยคือเลข1บวก2คงที่นะครับก็เป็นเลข3บวก1คงที่เป็นเลข4บวก2คงที่นะครับเป็นเลข6บวก2คงที่ก็จะเป็นเลข8แบบนี้นะครับ เด่นหลักร้อยในสูตรแรกของเราจะอยู่ที่ 913468 นะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันในงวดประจำที่1กันยายนที่ถึงนี้นะครับ สถิติแอดมินก็ตัดมาที่นะ159เช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็คือสูตรนะก็ให้ท่านสมาชิกสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ ก็ยังไม่ผิดนะยังไม่ผิดนะครับสูตรนี้เดี๋ยวเราก็มาวัดกันนะว่า 913 468 เด่นหลักร้อยในงวดประจำที่ 1 กันยาเลขอะไรจะมานะครับต่อไปนะครับเราก็ไปดูหลักร้อยในสูตรที่2กันต่อครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยในสูตรที่2ซึ่งก็เป็นการปรับสูตรมานะซึ่งในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับก็คำนวณได้1 3 4 5 7 8นะกองสลากก็ประกาศเลขก็คือ หลักร้อยนั้นเลข5นะหลัก10เลข8นะครับแล้วก็หลักหน่วยนั้นก็คือเลข3แบบนี้นะของเรานั้นก็มีเลข5ติดอยู่สำหรับหลักร้อยในสูตรนี้นะครับคือตรงนี้ อันนี้คือปรับสูตรจากสูตรเก่านะครับก็ถือว่าผ่าน ทีนี้งวดใหม่นะงวดใหม่เราก็จะใช้วิธีการคำนวณเหมือนกัน นะครับก็คือเราก็จะใช้ในส่วนของหลักแสนนะหลักแสนก็คือเลข3ตัวนี้นะครับ ก็นำเลข3มาใส่บวกด้วยนะครับหน่วยครั้งที่3นะหน่วยครั้งที่3 1 2 3หน่วยครั้งที่3คือเลข4นะก็นำเลข4มาใส่ตรงนี้นะ3บวก4ก็เป็นเลข7ตัวแรกนะครับ บวก2คงที่นะก็เป็นเลข9นะครับบวก1คงที่ก็เป็น10เอาตัวหน่วยคือเลข0บวก1คงที่เป็น1นะครับบวก2คงที่นะครับก็เป็นเลข3บวก1คงที่ก็เป็นเลข4เพราะฉะนั้นนะครับหลักร้อยในสูตรนี้จะได้7 9 0 1 3 4นั่นเองนะครับแล้วก็ สถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้นะตามนี้นะ ก็ปรับสูตรมานะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ สูตรถ้าใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับตามนี้นะ ก็แอดมินก็คัดสูตรมาให้กับท่านสมาชิกเหมือนเดิมนะ แล้วแต่นะครับว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดเพราะนั้นเอาสูตรที่เดินต่อเนื่องมานะครับมาวัดผลกันก็คือมาเปรียบเทียบตัวชนนะแล้วก็เลขไหนที่ชนมากสุดก็จะเป็นเลขเด่นนะครับ790134นะจะเด่นหลักร้อยในสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งนะครับไปเราชมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งนะก็คำนวณได้6 9 1 2 5อันนี้มี5ตัวเลขนะครับผลก็คือ หลักร้อยคือเลข5หลัก10เลข8แล้วก็หลักหน่วยคือเลข3นะครับ ของเราก็มีเลข5ตรงนี้ติดอยู่นะครับก็ถือว่าผ่านทีนี้งวดใหม่นะครับก็ใช้วิธีการคำนวณเหมือนเคยนะครับก็คือใช้หลักหมื่นนะหลักหมื่นก็คือเลข3ตัวนี้นะก็นำเลข3มาใส่นะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือหลักพันนะหลักพันก็คือเลข1ตัวนี้นะครับก็นำเลข1มาใส่ตำแหน่งต่อไปคือ10ที่1นะครับ10รางวัลที่1คือเลข8ตัวนี้นะครับก็นำเลข8มาใส่นะ ตำแหน่งต่อไปคือ10ครั้งที่2นะ10ครั้งที่2ก็คือเลข0คูณ2คงที่นะ0คูณ2ก็ได้เลข0ตัวนี้ มาใส่นะครับตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่3นะครับ1 2 3ร้อยครั้งที่3คือเลข2คูณ2คงที่2คูณ2เท่ากับเลข4นะก็นำเลข4มาใส่นะครับตำแหน่งต่อไปคือ10ครั้งที่3 1 2 3 10ครั้งที่3คือเลข8นะคูณ2คงที่นะครับ8 2 16เอาตัวหน่วยก็คือเลข6มาใส่ไว้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็บวกกันนะ3บวก1เป็น4 4บวก8เป็น12เอาตัวหน่วยคือเลข2 2บวก0ก็เป็น2 2บวก4ก็เป็นเลข6 6บวก6ก็เป็น12เอาตัวหน่วยคือเลข2นะครับ ตำแหน่งต่อไปบวก3นะก็เท่ากับเลข5นะครับ บวก2คงที่เท่ากับเลข7นะครับ บวก1คงที่นะก็เป็นเลข8แล้วก็บวก3คงที่นะครับเป็น11เอาตัวหน่วยคือเลข1เพราะนั้นสูตรนี้เด่นหลักร้อยจะได้อยู่ที่2 5 7 8 1นะครับสถิติแอดมินตัดมาที่159นะก็ตามนี้นะครับ และนี่ก็สูตรนะครับถ้าท่านสมาชิกสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ ก็ตามนี้นะ สูตรนี้จะเด่นอยู่ที่2 5 7 8 1นะครับทีนี้ก็ครบหมดทั้งหมด3สูตรแล้วเดี๋ยวก็กลับไปที่แผงแล้วก็เปรียบเทียบตัวชนไปแล้วชมนะครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงนะ หลักร้อยนะครับคัดพิเศษสูตรที่1นะครับเราได้เลข9นะ เลข1เลข3เลข4เลข6และเลข8นะครับ สูตรที่2เราได้เลข7เลข9เลข0เลข1เลข3และเลข4นะครับ สูตรที่3เราได้เลข2เลข5เลข7เลข8แล้วก็เลข1ครับ สูตรที่1คำนวณได้9 1 3 4 6 8สูตรที่2คำนวณได้7 9 0 1 3 4สูตรที่3คำนวณได้2 5 7 8 1นะครับทีนี้เราก็มาดูตัวชนนะ ก็ ตัวชนที่มากที่สุดก็คือเลข1ชนทั้งหมด3สูตรนะครับ ส่วนตัวรองนะครับก็มีเลข9 2สูตร เลข7 2สูตรนะครับ เลข4 2สูตรเลข8 2สูตร เลข3นะครับ สรุปนะครับก็จะมีเลข1นะครับชนทั้งหมด3สูตรแล้วก็เลข3 2สูตรเลข4 2สูตรนะเลข7 2สูตรเลข8 2สูตรก็เลข9 2สูตรเพราะนั้นตัวรองไอเมนมาใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ตัวรองถ้ามีสูตรหนึ่งสูตรใดที่ผิดนะครับก็จะประกอบไปด้วยเลข3นะ xx แบบนี้ เลข4 x x นะครับ ตัวต่อมานะ ก็คือเลข7 x x แบบนี้ใส่ไว้ก่อนนะครับ เลข8นะ ยังไม่ตัดนะครับถ้ามีสูตรหนึ่งสูตรใดที่ผิดนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือเลข9 x x แบบนี้นะ อันนี้คือตัวรอง3 4 7 8 9ตัวรองแต่ตัวที่เด่นนะตัวที่เด่นก็คือเลข1ตามนี้เพราะนั้นเคลียร์นะครับเพราะนั้น1เดียวเท่านั้นที่จะมาใส่ในกรอบนี้ก็คือ หลักร้อย1 x x นะครับ สรุปนะครับหลักร้อย1กันยายน2565คัดพิเศษทั้งหมด3สูตร ตัวที่ชนมากที่สุดก็คือเลข1นะ ก็นำมาใส่ในช่องนี้แล้วนะครับ ถ้ากรณีที่ทั้ง3สูตรนี้ผิด1สูตรจะตกอยู่ที่เลข3เลข4เลข7เลข8และก็เลข9นะครับ แต่ตัวที่เด่นที่สุดก็คือเลข1นะทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับหลักร้อยในงวดนี้นะครับ ชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แล้วก็ในคลิปหน้านะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับหลัก10บนมาฝากกับท่านสมาชิกเช่นเคยนะครับก็ลงคลิปติดต่อกันเลยนะสำหรับในคลิปนี้ฝากเลข1สำหรับหลักร้อยไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนะครับแอดมินก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปของหลัก10บนต่อเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ